พูดพูดว่าสนใจเช่าจะไปลง
เอฟ ซี ท่านใดสนใจเช่าบูชา หยก ห้าสี กับหยกสีน้ำผึ้ง ก็ติดต่อมาทาง แอดมินได้นะครับ ทางช่อง ดาพารวยนะครับ หรือช่อง ฝนพารวยนะครับ